คุณคิดว่าโลกใบนี้กำลังไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่หกสิบสี่แล้วนะครับที่เรามาพูดคุยกันครับ ครั้งนี้อยากจะพูดคุยถึงหนังสือเล่มหนึ่งฮะซึ่งเป็นหนังสือที่ออกมาเมื่อประมาณสักน่าจะปลายปีที่แล้วนะครับที่ผมได้มีโอกาสอ่านเป็นหนังสือภาษาอังกฤษหน้าปกสีส้มนะฮะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Factfulness นะฮะ Factfulness เขียนโดยศาสตราจารย์แดน รอสลิงนะครับ ทีนี้หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักศาสตราจารย์ท่านนี้แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือติดเป็นหนังสืออันดับต้นๆเลยนะครับที่บิล เกตส์แนะนำนะฮะบิล เกตส์แนะนำว่าคุณต้องอ่านหนังสือเล่มนี้นะฮะแล้วก็เมลินดา เกตส์ด้วยนะฮะที่เป็น ภรรยาของบิล เกตส์นะครับที่ตั้งกองทุนเมลินดา เกตส์นะบิล เกตส์เขียนไว้ในหน้าปกของหนังสือเล่มนี้เลยนะฮะที่ชื่อว่า Factfulness เนี่ยนะฮะว่า one of the most important books I've ever read นะครับ เป็นหนังสือที่สำคัญที่สุดเท่าที่ผมเคยอ่านมาเลยนะนี่คือบิล เกตส์นะเอ๊ะคำถามคือทำไมบิล เกตส์ถึง มาให้ความสำคัญกับหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้ชื่อ Factfulness ผมยังไม่บอกแล้วกันนะฮะว่ามันแปลว่าอะไรมันแปลค่อนข้างยาก Factfulness เหมือนกับหนังสือที่บอกความจริงนะบอกความจริงฟังแล้วเหมือนหนังสือปรัชญานะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะแล้วก็ไม่ใช่หนังสือเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีด้วยนะครับเอ๊ะมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่อง business หรือเปล่าไม่ใช่นะหนังสือเล่มนี้เริ่มต้นด้วย test ครับเดี๋ยววันนี้จะลองเอา test มาให้ทุกๆท่านลองคิดตามกันไปนะครับอันนี้สำคัญนะฮะวันนี้เราจะลองเล่นดูนะครับ เอา เอ่ออยากให้ทุกท่านได้มีเอาปากกาหรือมือถือก็ได้นะครับขึ้นมาลองจดคำตอบทุกท่านดูนะฮะผมจะมีคำถามสิบสองข้อในหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่งจะทำให้ทุกท่านรู้เลยว่าทำไมบิล เกตส์ถึง สนใจหนังสือเล่มนี้มากนะฮะ อ่ะเรามาเริ่มกันนะครับข้อแรก ข้อแรกนะครับ คำถามเนี่ยจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโลกทั่วไปนะข้อแรก ข้อแรก ในบรรดาประเทศที่มี รายได้ต่ำเนี่ยนะฮะ ในประเทศที่มีรายได้ต่ำทุกวันเนี่ย คุณคิดว่ามีเด็กผู้หญิงที่สามารถจะจบ โรงเรียนประถมได้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสาม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือคำตอบนะสามข้อนะลองลองตอบกันดูนะฮะ ข้อสอง คุณคิดว่า คนส่วนใหญ่ประเทศส่วนใหญ่ในในโลกทุกวันนี้ มีเป็นประเทศแบบไหนกันนะประเทศข้อที่หนึ่งประเทศ low income ข้อสองประเทศ middle income ข้อสามประเทศ high income นะฮะลองเดาๆดูนะครับ ข้อสาม ในช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมา คุณคิดว่ามีจำนวนประชากร ที่อาศัยอยู่ในความยากจนมากๆเนี่ยอยู่เท่าไหร่กันใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ข้อหนึ่ง มีมากขึ้นสองเท่า ข้อสอง ประมาณเท่าเดิม ข้อสาม ลดลงครึ่งหนึ่ง ข้อสี่นะครับ คุณคิดว่าปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ยมีอัตรา ชีวิตที่จะสามารถอยู่ได้ก่อนตายเนี่ยกี่ปีนะข้อหนึ่ง ห้าสิบ ปี ข้อสอง หกสิบ ปี ข้อสาม เจ็ดสิบ ปีนะครับ ข้อห้า ปัจจุบันนะครับโลกใบนี้มีเด็กอยู่ สองพัน ล้านคนนะครับ อยู่ระหว่างอายุ ศูนย์ถึงสิบห้า ปีนะครับ คุณคิดว่าใน ปี สองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อย ซึ่งอีกประมาณสัก แปดสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย คุณคิดว่า จะมีเด็ก จะมีเด็กสองอยู่กี่คนครับ ปัจจุบันมีเด็กอยู่ สองพัน ล้านคนนะครับ คุณคิดว่าในอีก แปดสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย จะมีเด็กอยู่กี่คน ข้อหนึ่ง สี่พัน ล้านคน ข้อสอง สามพัน ล้านคน ข้อสาม สองพัน ล้านคนเท่าเดิมนะครับ ถัดไปข้อหก ยู เอ็น เนี่ยเขาพยากรณ์ไว้นะครับว่าปี สองพันหนึ่งร้อย นะอีก แปดสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย โลกเราเนี่ยจะมีคนเพิ่มขึ้นถึง สี่พัน ล้านคนด้วยกันนะครับ คุณคิดว่าเป็นเพราะอะไร สี่พัน ล้านคนนั้นเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนนะ ข้อหนึ่ง จะมีเด็กมากขึ้น ข้อสอง จะมีผู้ใหญ่มากขึ้นอายุ สิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ข้อสาม จะมีคนอายุ สูงอายุมากขึ้นคืออายุ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไป ข้อเจ็ด คุณว่าปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนคนที่ตายจาก ภัยธรรมชาติร้ายแรงเนี่ยในในช่วงหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ย มีคนที่ตายจากธรรมชาติร้ายแรงตายจากภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ข้อหนึ่ง มีเพิ่มมากขึ้นสองเท่า ข้อสอง ประมาณเท่าเดิม ข้อสาม ลดลงครึ่งหนึ่ง ถัดไปข้อแปด ข้อแปดนะครับ คุณคิดว่าปัจจุบันเนี่ยมีเด็กหนึ่งขวบนะฮะที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดไปข้อเก้า ดูจากทั้งโลกแล้วเนี่ยนะครับ มี ผู้ชายอายุสามสิบเนี่ยถ้าดูผู้ชายอายุสามสิบของทั่วโลกเนี่ยฮะ ผู้ชายอายุสามสิบเนี่ยจะจะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณสิบปี สิบปีนะครับอยู่ในโรงเรียน คุณคิดว่าผู้หญิงเนี่ย ที่อายุสามสิบเนี่ยทั่วโลกเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ย อยู่ในโรงเรียนกี่ปี ข้อหนึ่ง เก้าปี ข้อสอง หกปี ข้อสาม สามปีนะครับ ข้อสิบ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ มีเสือ มีแพนด้า มีแรดดำนะครับ ที่ถูก บอกว่าเป็นสัตว์ที่กำลังใกล้สูญพันธุ์นะครับ คุณคิดว่าปัจจุบันเนี่ยในสามสปีชีส์เนี้ยมีอันไหนที่ใกล้สูญพันธุ์บ้าง ข้อหนึ่ง มีสองตัวจากสามตัว ข้อสอง หนึ่งตัวจากสามตัว ข้อสาม ไม่มีเลย นะครับ ข้อสิบเอ็ด คุณคิดว่าปัจจุบันมีคนกี่เปอร์เซ็นต์ในโลกที่ สามารถมีไฟฟ้าใช้ได้ ข้อหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสิบสองนะครับ ข้อสุดท้าย คุณคิดว่าในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าเนี่ย อุณหภูมิของโลกจะเป็นยังไง ข้อหนึ่ง สูงขึ้น ข้อสอง เท่าเดิม ข้อสาม หนาว หนาวลงนะฮะ ก็คืออุณหภูมิต่ำลง อ่า ทีนี้ใครฟังไม่ทันลองไปฟังย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยก่อน ผมจะเฉลยก่อนนะฮะ อ่า ข้อหนึ่งนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ข้อ C หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลองไปย้อนดูนะฮะ ข้อสอง middle income country นะครับ ตอบข้อ B ครับ ข้อสาม ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ข้อ C ข้อ สี่ เจ็ดสิบ ปีครับ ข้อ สี่ นะฮะ ข้อห้า สองพัน ล้านคนครับ ข้อ สี่ ข้อหก เป็นผู้ใหญ่มากที่สุดนะครับ ข้อ B นะครับ ข้อเจ็ด ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ข้อ สี่ ข้อแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อ สี่ ข้อเก้า เก้า ปีครับ ข้อ A ข้อสิบ ข้อ C ครับ ไม่มีแล้วนะครับ สัตว์ที่จะสูญพันธุ์ ข้อสิบเอ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อ สี่ ครับ ข้อสิบสาม ข้อสิบสอง นะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับ อ่า ลองสกอร์กันดูนะครับ มีอยู่สิบสองข้อ คุณทำถูกกี่ข้อ ผมบอกงี้ไว้ก่อนนะครับว่า คะแนนอะไรที่คุณได้เนี่ย คุณลองโน้ตไว้ก่อน นะครับ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่น่าสนใจก็คือว่าเขาเอาไอ้ เทสอันเนี้ยสิบสองข้อนะครับ เอาไปให้กับ คนที่มีความรู้มากๆทำนะครับ ในโลกตะวันตก ทำแล้วสุดผลปรากฏว่าคนทำถูกเนี่ย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่มันต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่มัน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเป็นประเทศฝั่งยุโรปและฝั่งอเมริกาเนี่ยจะตอบผิดเยอะมาก เป็นเพราะว่าอะไร และเนี่ยมีผลต่อโลกใบนี้เลยนะครับ ว่าโลกใบนี้มันขับเคลื่อนด้วยอะไรนะฮะ วันนี้เวลาหมดแล้ว เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาพูดแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจให้ฟังของเทสอันนี้นะฮะ หนังสือของ Bill Gates ฝาก subscribe แปดบรรทัดครึ่ง Podcast แล้วก็ Spotify นะฮะ กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้กับแปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่มีเวลาครับ สวัสดีครับ